เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนายกรัฐมนตรีเผยครม.อนุมัติหลักการงบแผนฟื้นฟูระยะแรกหนึ่งแสนล้านบาทเน้นเกษตรและแหล่งน้ำให้ประชาชนมีส่วนร่วมเร่งรัดจ้างงานและส่งออกไม่ต้องกังวลจะใช้จ่ายงบประมาณอย่างระมัดระวัง สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีช่อพรรณิกายื่นฟ้องบุญเกื้อข้อหาหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทขณะศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องยี่สิบหกตุลาคม สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีปารีณายื่นหนังสือถึงประธานสภาขอให้พิจารณาและสอบจริยธรรมธนาธรเป็นกรรมาธิการพิจารณาพรบงบหกสี่พร้อมยื่นสอบจริยธรรมพรรคก้าวไกล สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีทนายดังจ่อทำหนังสือให้ตำรวจเรียกโตโน่นักแสดงชื่อดังสอบปากคำปมบริจาคเงินให้ชอนล่าสุด สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีระทึกไฟไหม้รถบรรทุกสิบแปดล้อบนทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์เจ้าหน้าที่เร่งเคลียร์พื้นที่
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup